ปี 2025 โลกเปลี่ยนไป วิญญาณร้ายไม่ใช่เรื่องเล่าขาน แต่เป็นภัยที่สัมผัสได้ กฎเหล็กคือ อย่าท้าทาย เพื่อนผมชื่อเกม ไม่เชื่อมันชอบลองดี วันนั้นมันไปบ้านร้าง ท้าทายผีในกระจก ตอนแรกก็ขำๆ ถ่ายคลิปอวดลงโซเชียล ยอดวิวพุ่ง แต่หลังจากนั้นชีวิตมันก็เปลี่ยนไป มีเสียงกระซิบข้างหู เห็นเงาแปลกๆ ตามหลอกหลอน คืนหนึ่ง เกมโทรหาผมด้วยเสียงสั่นเครือ บอกว่ามันออกมาแล้ว ผมรีบไปหา พบว่าห้องของเกมเละเทะ ราวกับพายุเข้า แต่ตัวเกมหายไป คลิปสุดท้ายที่มันอัปโหลด มีแต่เสียงกรีดร้องโหยหวน แล้วก็ดับไป อย่าคิดว่าผีไม่มีจริง อย่าท้าทายในสิ่งที่คุณไม่รู้จัก บางครั้งความกล้าบ้าบิ่น ก็อาจนำพาหายนะมาสู่ตัวคุณ คุณล่ะ เคยเจอเรื่องเหนือธรรมชาติบ้างไหม